ให้ใจได้สู้และมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล
ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของบทที่หนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนนะครับ คำว่าระคนก็คือรวมๆกันนั่นเองนะครับ ก็คือมีลำดับการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนนะครับ อ่า ก่อนที่จะไปเรียนกันนะครับ มาดูจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์คือให้นักเรียนนะครับ เข้าใจวิธีการบวก ลบคูณและหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ สองนะครับ เขียนขั้นตอนแสดงการบวกลบคูณหารของเศษส่วนและจำนวนคละได้นะครับ แล้วก็รับผิดชอบต่องานที่รับมอบหมายนะครับ ก็คือการบ้านที่ครูสั่งไปนะครับ อ่ะ การบวกการลบคูณหารระคนของเศษส่วนนะครับ มีขั้นตอนการคำนวณมากกว่าหนึ่งขั้นตอนนะครับ อ่า เวลาเราทำเราก็ต้องดูก่อนนะว่า หนึ่ง ถ้ามันมีวงเล็บก็ให้ทำในวงเล็บก่อนนะครับ อ่า ถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อน สอง ถ้ามันไม่มีวงเล็บ อ่า ก็คือมีตัวเลขยาวมาเลยนะครับ ให้ทำคูณกับหารก่อนนะครับ อ่า โดยเรียงจากซ้ายมือนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวานั่นเองนะครับ สาม นะครับ ค่อยหาการบวกการลบนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับ อ่า มาแล้วครับ อ่า ดูตัวอย่างครับ อ่า วงเล็บเศษสี่ส่วนห้าลบเศษหนึ่งส่วนสอง วงเล็บปิด บวกกับหนึ่งเศษหกส่วนเจ็ดนะครับ อ่า ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่าข้อนี้มีวงเล็บนะครับ ดังนั้นขั้นที่หนึ่งก็คือต้องหาในวงเล็บก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนแรก ซึ่งในวงเล็บเป็นเรื่องของการลบนะครับ การลบการบวกต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนเสมอนะครับ อ่า จะเห็นว่าส่วนของเรามีห้ากับสองใช่ไหมครับ อ่า ทำให้เท่ากันได้ก็คือสิบนั่นเองนะครับ ดังนั้นห้าก็เลยคูณด้วยสองทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนสองก็คูณด้วยห้าทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยได้ว่าเศษสี่ส่วนห้าคูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนนะครับ ออกมาเป็นเศษแปดส่วนสิบตัวนี้นะครับ อ่า ลบกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยห้าทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ ออกมาเป็นเศษห้าส่วนสิบตัวนี้นะครับ อ่า คราวนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วแปดลบห้าก็จะเหลือสามใช่ไหมครับ อ่า กลายเป็นเศษสามส่วนสิบ ถามว่าตอบเลยไหม ยังนะครับ การบวกลบคูณหารระคน แต่ก็มีขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนที่สอง อ่า หลังจากที่เราคิดในวงเล็บเสร็จแล้วนะครับ ขั้นที่สองครับ ก็ให้นำคำตอบในวงเล็บนะครับ มาบวกด้วยตัวที่เหลือนั่นเองนะครับ อ่า กลายเป็นเศษสามส่วนสิบ บวกกับหนึ่งเศษหกส่วนเจ็ด หนึ่งเศษหกส่วนเจ็ดทำให้เป็นเศษเกิน ก็คือเอาเจ็ดไปคูณกับหนึ่ง แล้วบวกกับหกนะครับ ก็เลยกลายเป็นเศษสิบสามส่วนเจ็ดนะครับ อ่า การบวกก็ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเช่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งสิบกับเจ็ดไม่มีแม่ไหนหารได้ ก็เลยทำให้เป็นเศษ ทำให้ตัวส่วนเป็นเจ็ดสิบนะครับ ดังนั้นส่วนสิบก็เลยจะคูณด้วยเจ็ด ส่วนส่วนเจ็ดก็จะคูณด้วยสิบนะครับ อ่า ออกมาก็จะเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบ บวกกับเศษหนึ่งร้อยสามสิบส่วนเจ็ดสิบ อ่า ก็เลยบวกกันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบ อ่า ซึ่งมันเป็นเศษเกินนะครับ ก็ให้ทำเป็นจำนวนคละนะครับ ก็เจ็ดสิบไปหารหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ได้สองครั้ง ก็จะเหลือเศษสิบเอ็ดนะครับ ก็เลยตอบสองเศษสิบเอ็ดส่วนเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งครับ อ่า ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นเศษสี่ส่วนแปดบวกกับเศษแปดส่วนเก้าคูณด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่า จะเห็นว่าข้อนี้ทำไมครับ ไม่มีวงเล็บนะครับ แต่มีเครื่องหมายอะไรบ้างครับ มีบวกกับคูณนะครับ ดังนั้นเราต้องทำคูณก่อนนะครับ อ่า ถ้ามีบวกกับคูณต้องทำคูณก่อนนะครับ อ่า นั้นหาผลคูณก่อนของตัวนี้นะครับ อ่า ก็เลยกลายเป็นเศษแปดส่วนเก้าคูณกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่า เราก็เปลี่ยนจากหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นเศษเกินนะครับ ก็คือเป็นเศษห้าส่วนสี่นะครับ จากนั้นก็เลยกลายเป็นเศษแปดส่วนเก้าคูณกับเศษห้าส่วนสี่นะครับ อ่า คือตัวนี้ อ่า จะเห็นว่าตัวที่ตัดกันได้ก็คือแปดกับสี่ใช่ไหมครับ อ่า ก็แม่สี่มาตัดนะครับ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด อ่า มีตัวไหนตัดได้ไหมครับ อ่า ไม่มีแล้ว ก็เอาข้างบนคูณข้างบน ข้างล่างคูณข้างล่าง ก็เป็นสองคูณห้า กลายเป็นสิบ ส่วนก็คือเก้าคูณหนึ่ง กลายเป็นเก้านะครับ ก็เลยได้เศษสิบส่วนเก้า อ่า ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ เพราะว่าเราต้องไปหาต่อนะครับ ก็ให้นำตัวที่คิดแล้วนะครับ เอามาบวกกับตัวที่เหลือก็คือเศษสี่ส่วนแปดนะครับ กลายเป็นเศษสี่ส่วนแปดบวกกับเศษสิบส่วนเก้านะครับ อ่า ก็มีส่วนแปดกับส่วนเก้า ดังนั้นก็ต้องหาตัวที่ทำให้เท่ากันได้นะครับ ซึ่งหามาแล้วนะครับ ก็คือเจ็ดสิบสองครับ ก็เลยคูณด้วยเก้าคูณด้วยแปด กลายเป็นเศษสามสิบหกส่วนเจ็ดสิบสองบวกกับเศษแปดส่วนเจ็ดสิบสองนะครับ ก็เลยออกมาเป็นเศษหนึ่งร้อยสิบหกส่วนเจ็ดสิบสองอ่า จากนั้นก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ อ่า ก็จะออกมาเป็นหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนะครับ อ่าอีกตัวอย่างครับ คราวนี้เป็นบวกกับหารนะครับ ดังนั้นเวลาเจอบวกกับหารให้ทำหารก่อนนะครับ ก็หาผลหารครับ ก็จะกลายเป็นหาตัวนี้ก่อนครับ เศษ สี่สิบเก้า ส่วน สิบสอง หารด้วยเศษ เจ็ด ส่วน หก นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกลายเป็นเศษ หก ส่วน เจ็ด นะครับ แล้วก็หาตัวมาตัดทอนได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่า สี่สิบเก้า กับ เจ็ด ตัดทอนได้คือแม่ เจ็ด ใช่ไหมครับ ก็เป็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 สี่สิบเก้า อ่า ส่วน หก กับ สิบสอง ก็แม่ หก นะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง นะครับ ก็จะเหลือข้างบนก็จะเหลือ เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด ข้างล่างก็จะเหลือ สอง คูณ หนึ่ง ก็เลยได้ สอง นะครับ กลายเป็นเศษ เจ็ด ส่วน สอง อ่า มาคัดคิดขั้นที่ตอนที่สองนะครับ ก็เศษ เจ็ด ส่วน สอง เนี่ยมาบวกกับ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน สาม นะครับ ซึ่ง สอง เศษ หนึ่ง ส่วน สาม มันก็คือเศษ เจ็ด ส่วน สาม นะครับ อ่า จะเห็นว่ามีส่วน สาม กับส่วน สอง นะครับ ก็ทำให้เป็นส่วน หก ได้นะครับ ก็คือ สาม คูณ สอง ได้ หก สอง คูณ สาม ก็ได้ หก นะครับ ก็เลยคูณด้วย สอง กับคูณด้วย สาม อ่า ก็เลยกลายเป็นเศษ สิบสี่ ส่วน หก บวกกับเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน หก นะครับ ออกมาเป็นเศษ สามสิบห้า ส่วน หก อ่า มันเป็นเศษเกินก็ทำให้เป็นจำนวนคละ ก็เลยได้ ห้า เศษ ห้า ส่วน หก นะครับ อ่า สำหรับเรื่องการบวกลบคูณหารระคนนะครับ ก็คือการคิด สอง ขั้นตอนนั่นเองนะครับ ถ้ามีวงเล็บก็ทำในวงเล็บก่อน แต่ถ้าไม่มีวงเล็บก็ให้ทำคูณกับหารก่อนนะครับ เรียงจากซ้ายไปขวา ถ้าไม่มีคูณกับหารแล้วก็ ให้คิดบวกกับลบเรียงจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นแบบฝึกหัดที่จะให้ทำนะครับ ก็อยู่ที่หน้า ห้าสิบเอ็ด ถึงหน้า ห้าสิบห้า นะครับ